สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภณัณฑ์เอชล็อกลูมิสปาไค่ะ h อชล็อกลูมิสปนะคะจะมาพร้อมกันกับดีไซน์ของเครื่องที่ทำให้คุณนั้นทำความสารผิวหน้าได้อย่างกระชับ จับได้ถนัดมือมาพร้อมกันกับหัวสัมผัสที่คุณสามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการของคุณตัวหน้าจอของ LED นะคะก็จะมีไฟที่สว่างและทําให้ทุกท่านเนี่ยเพลิดเพลินไปกับการทําความสะอาดผิวหน้าที่ล้าลึกทําความสะอาดสิ่งสกรปรกในระดับรูขุมขนพร้อมค้งกับการก,กระตุ้นการสร้างโปรตีนที่ชั้นใต้ผิวหนังให้กับคุณด้วย ตัวปุ่มเปิดนะคะจะเป็นดีไซน์ของเมทัลลิกทำให้คงทนมากยิ่งขึ้นและการชาร์จก็จะเป็นไวเลทชาร์จนะคะทำให้คุณสะดวกสบายในการชาร์จและก็สะดวกสบายต่อการใช้ในทุกกี่ทุกเวลาได้เลยค่ะ เอชล็อกลูมิสไทรโอใหม่นี้นะคะจะมาพร้อมกันกับเทคโนโลยีสุดล้ำเลยที่ทำให้คุณนั้นดีไซน์การทำความสะอาดผิวในแบบที่เป็นคุณได้ออกแบบการทำความสะอาดผิวในสิ่งที่คุณอยากจะให้เป็นได้ค่ะประสิทธิภาพของการทำความสะอาดผิวที่ล้ำลึกนี้พร้อมกันกับการกระตุน้นการสร้างโปรตีนที่ชั้นใต้ผิวหนังต่างๆนะคะจะทำให้คุณนั้นเพลินๆไปกับการทำความสะอาดพร้อมกันกับการกระตุน้นการสร้างโปรตีนหนึ่งในนั้นที่ชื่อว่าคอลลาเจนให้กับชั้นใต้ผิวหนังของคุณ ได้อีกด้วยคงด้วยหนึ่งขั้นตอนนะคะคุยใช้งานได้ง่ายๆเลยเพียงแค่กดปุ่มเปิดนะคะและเครื่องก็จะจับเวลาในการทํางาน เพื่อล้างหนะ้าให้คุณอัตโนมัติใน2นาทีนะคะหรือระยะเวลาเป็นไปตามที่คุณกําหนดตามที่คุณดีไซน์ในการทําความสะอาดผิวในแบบของคุณนั่นเองคงไปด้วย7คุณประโยชน์นะคะเพื่อผิวที่แลดูสว่างกระจา่างใสผิวแลดูมีสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะพร้อมกันกับการเชื่อมต่อประสบการณ์นะคะในการทําความสะอาดผิวของคุณผ่านโมบายแอปพลิเคชันผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเวราซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยนะคะที่จะช่วยทําให้คุณนั้นออกแบบ แบบในรายแง่ของการทําความสะอาดผิวหน้าของคุณและใช้งานตัวแอปพลิเคชันพร้อมกันกับการทําความสะอาดผิวด้วยอุปกรณ์ h อชโ l คลูมิส a i ปใหม่นี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คุณสามารถออกแบบการทำความสะอาดผิวของคุณนะคะตามแบบฉบับที่คุณเป็นผ่านโมบายแอปพลิเคชันนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเวรานั่นเองดาวน์โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS นะคะพิมพ์คำว่า V E R A นะคะเว ر านี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ เชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ Lumispyo เพื่อจะทําให้คุณสามารถดีไซน์การออกแบบนะคะในเรื่องของการล้างหน้าให้กับคุณในแบบฉบับที่คุณเป็นพร้อมกันกับการสั่งการนะคะผ่านระบบแอปพลิเคชันเวลานี้และใช้พวกคู่กันกับเครื่อง Edge Lock Lumispyo เพื่อทําให้คุณเพลิดเพลินกับการทําความสะอาดและใช้งานกับแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นเหนือไปกว่านั้นนะคะด้วยไมโครเพาลออคซิเลชันเทคโนโลยีค่ะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ อยู่ในอุปกรณ์ของตัวลูมิสปาไอโอนี้นะคะจะทําให้เป็น,นกลไกในการหมุนของหัวสัมผัสของลูมิสปาไอโอนี้กับผิวหน้าของคุณนะคะเพื่อเป็น,นกลไกในการกระตุน้นการสร้างโปรโตีนที่ชั้นใต้ผิวหนังซึ่งหนึ่งในนั้นคือโปรโตีนที่คุณอยากได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือโปรโตีนที่ชื่อว่าคอลลาเจนนั่นเองนั่นแปลว่าเมื่อคุณใช้เอชล็อกลูมิสปาไอโออย่างต่อเน,นื่องก็จะมีผลช่วยในเรื่องของการกระตุน้นการสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังให้กับคุณ ผ่านการทดสอบและก็มีผลการวิจัยรองรับที่ชัดเจนให้กับคุณแล้วเป็นที่เรียบร้อยอุปกรณ์ของหัวสัมผัสนี้นะคะลูมิสไยโอเราจะใช้เป็นซโคนนะคะซึ่งจะอ่อนนุ่มและไม่ทําลายพื้นที่ผิวหน้าของใบหน้าของคุณนั่นเองและมีหัวสัมผัสให้เลือกถึง3ประเภทเึื่ออยู่กับความต้องการของการใช้งานของคุณได้เลยค่ะ ตัวหัวสัมผัสของลูมิสปาไออนี้นะคะก็จะมาพร้อมกันกับเซ็นเซอร์ที่จะช่วยจดจำหัวสัมผัสและช่วยแจ้งเตือนให้กับคุณผ่านแอปพลิเคชันเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนการใช้งานของหัวนะคะซึ่งจะทำให้คุณทำความสะอาดผิวของคุณได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นและรู้ได้ว่าเมื่อไหร่นะที่เราต้องเปลี่ยนหัวสัมผัสแล้วนะคะและระบบอัจริยะนี้นะคะยังช่วยแจ้งในเรื่องของการเปลี่ยนจุดทาความสะอาดให้กับผิวหน้าของคุณด้วยและยังดีเทค คในเรื่องของแรงกดต่างๆเมื่อคุณใช้ตัวหัวของลูมิสปากับพื้นผิวหน้าของคุณนะคะคุณสามารถเข้าไปดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยว่าระหว่างการทําความสะอาดผิวหน้าของคุณนั้นมีแรงกดของอุปกรณ์กับผิวหน้าของคุณเหมาะสมแล้วหรือยังนั่นเองค่ะ